เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กรมที่ดินแฟนเพจนะคะรีบแจ้งข้อมูลด่วนเลยนะคะสำหรับโครงการบอกดิน3หมดเขต30 มิถุนายน 2565 นี้แล้ว เหลือระยะเวลาอีกเพียง1เดือนเท่านั้นนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำหรับใครบางท่านยังไม่ทราบว่าบอกดินคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรนะคะโครงการบอกดินเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือมีเอกสารสค1นส3นส3กและต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะสามารถแจ้งข้อมูลและพิกัด GPS ของแปลงที่ดินที่ครอบครองอยู่ให้กรมที่ดินผ่านทางโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนเพื่อกรมที่ดินจะได้นำข้อมูลไปประมวลผลต่อไป โครงการบอกดินดำเนินงานมาแล้ว2ระยะนะคะโดยระยะแรกโครงการบอกดิน1เปิดให้ประชาชนแจ้งข้อมูลและตำแหน่งที่ดินในช่วงระหว่างวันที่1กุมภาพันธ์ถึง31กรกฎาคม 2563 มีผู้แจ้งข้อมูลจำนวน 11,899 รายระยะที่2โครงการบอกดิน2เปิดให้ประชาชนแจ้งข้อมูลและตำแหน่งที่ดินในระหว่างวันที่5มีนาคมถึง30มิถุนายน 2564 มีผู้แจ้งข้อมูลจำนวน 447,306 รายโดยในปีงบประมาณ 2565 กรมที่ดินได้นำข้อมูลบางส่วนจากโครงการบอกดิน1และบอกดิน2ที่ประชาชนแจ้งตำแหน่งที่ดินไปใช้กำหนดแผนงานตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินทั่วประเทศ 70 จังหวัดนะคะสำหรับระยะที่3โครงการบอกดิน3เปิดให้ประชาชนแจ้งข้อมูลและตำแหน่งที่ดินตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ถึง30มิถุนายน 2565 ข้อมูลในวันที่26พฤษภาคมมีประชาชนแจ้งข้อมูลแล้วกว่า 169,130 แปลงพบว่า 5 จังหวัดที่มีการแจ้งข้อมูลที่ดินสูงสุดได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี 1,703 แปลงนครพนม 8,643 แปลงนครราชสีมา 8,329 แปลงศรีสะเกษ 8,315 แปลงและเชียงรายนะคะ 6,946 แปลงตามลำดับนะคะการแจ้งข้อมูลบอกดิน3ทำได้ง่ายๆไม่ซับซ้อนโดยท่านนำโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตไปยืนบริเวณกลางแปลงที่ดินแล้วกดลิงก์นะคะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Land แล้วให้คลิกเลือกเมนูบอกดินและทำการกดแจ้งตำแหน่งที่ดินรอค่าพิกัดขึ้นจากนั้นกรอกข้อมูลเจ้าของที่ดินชื่อสกุลเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ Line ID ถ้ามีนะคะ หลักฐานในที่ดินที่มีเช่นนส3นส3ก หากไม่มีหลักฐานให้เลือกอื่นๆ จากนั้นกดส่งเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ และให้รอการแจ้งกลับจากกรมที่ดิน สำหรับที่ดินที่เป็นโฉนดที่ดินแล้วไม่ต้องกดแจ้งตำแหน่งที่ดิน โดยกรมที่ดินจะนำตำแหน่งที่ดิน ที่แจ้งไปตรวจสอบเบื้องต้นสำหรับใช้ในการจัดทำแผนงานด้านการบริหารจัดการที่ดินของรัฐบาล เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสิทธิ์ในที่ดินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ DOL Call Center 021415555 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อัปเดตล่าสุดรีบแจ้งข้อมูลด่วนบอกดิน3นะคะ หมดเขต 30 มิถุนายน 2565 นี้เท่านั้น